To you. Happy birthday to you.
To you.
ร้องร้องให้พ่อแล้ว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Happy birthday
มัน
ไม่ลุกเหรอ
ลุก
Happy
ลุกอ่ะ
ลุกอ่ะ Happy birthday to you.
birthday to you
ที่มีเบิร์ดเบิร์ดที่บ้านนี่
รักพ่อนะ
อืมอืม
โอ้
อืมวันเกิดวันนี้
ย
วันเกิดพ่อรักพ่อนะ
อืมเจ็ดธันวาอืมเป็นวันเกิด อายุเข้าเจ็ดสิบเต็มแล้ว อืม
ได้
ไม่ได้เพราะเป็นของพ่อได้ เอออาจารย์อีกด้วยอ่า
อ่ะจับก่อน
อืมอ่า
ถ่ายคลิปอยู่
เอาจับมาด้วยเอาจับมาด้วยจับมาด้วยโอ
อ่าวัน้เกิด
ช่วยกันวันเก
เอิ
ด
อวันเกิด
อายุยืนหมื่นป
อี ยู่ด้วยกันนาน
อยู่ด้วยกันนานๆเด้อ
อ้าวแค่นี้อ้าวพอพออ้าววางเลย
จ้า อ้าวคุณ
อืม
ลุกลุก
<laughs>
<laughs>